อุบัติเหตุสุดสลดช่วง 7 วันอันตรายในเทศกาลสงกรานต์โดยที่กรุงเทพเมื่อเวลา 1 นาฬิกาวันที่ 12 เมษายน เกิดอุบัติเหตุรถเบนซ์ชนกับรถเก๋งซูซูกิสวิฟต์บนถนนทวีวัฒนากาญจนาภิเษกเขตทวีวัฒนา พบศพพันตำรวจโทจตุพรงามสุวิชากุล รองผู้กำกับสอบสวนกองกำกับการ 2 กองปราบปรามเสียชีวิตคาเบาะคนขับรถเก๋งส่วนภรรยาและลูกสาววัย 16 ปีบาดเจ็บสาหัสติดอยู่คาซากรถเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลแต่ภรรยาเสียชีวิตในเวลาต่อมา ส่วนคนขับรถเบนซ์คู่กรณีคือนายสมชายเวโรจน์พิพัฒน์เป็นเจ้าของโรงงานผลิตและจำหน่ายชิ้นส่วนรถยนต์ประเภทกาไฟและคาร์บอนที่ใหญ่และล้ำสมัยที่สุดติดอันดับในเอเชียอยู่ในอาการเมาสุราตรวจพบปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดสูงถึง 260 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ต่อมาพลตำรวจเอกวิรชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเดินทางมาสอบสวนเบื้องต้น นายสมชายยอมรับว่าไปตีกอล์ฟและดื่มเบียร์กับเพื่อนประมาณ 4-5 ขวด มารู้ตัวอีกทีตอนรถชนกันแล้วถุงลมนิรภัยทำงาน เบื้องต้นถูกดำเนินคดี 5 ข้อหาส่วนใหญ่เป็นข้อหาเมาแล้วขับแต่ที่สำคัญคือข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและข้อหาพยายามฆ่าซึ่งเป็นครั้งแรกที่มีการเพิ่มโทษผู้ต้องหาเมาแล้วขับจนเกิดอุบัติเหตุ ทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บแต่นายสมชายปฏิเสธใน2ข้อหานี้
การสอบสวนปากคำเบื้องต้นนั้น ก็ทราบว่า ผู้ต้องหานั้น ได้ไปไดรฟ์กอล์ฟแล้วก็ดื่มเบียร์ขณะไดรฟ์กอล์ฟไปประมาณ 5 ขวดนะครับ ร่วมกับโปรด้วยจนกระทั่งมารู้สึกตัวอีกครั้งหนึ่งก็เห็นพบว่าแอร์แบ็กนั้นทำงานและตัวรถเกิดอุบัติเหตุ ครับแล้วก็จึงทราบว่ามีการชนกันขึ้นนะครับ
ส่วนที่จังหวัดลพบุรีเกิดอุบัติเหตุรถไฟชนกับรถตู้โตโยต้าบริเวณจุดตัดข้ามทางรถไฟบนถนนสายพัฒนานิคมวังม่วงตำบลหนองบัวอำเภอพัฒนานิคมส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต6ศพบาดเจ็บอีก9ราย
เลยโค้งมา แซงผมก็ให้แซงก็ตามหลังกันมา
พี่ก็ตามเลยพี่ก็นึกว่าไม่มีเหมือนกันมันไปได้แล้วก็ไปได้
มัน
ที่
คนขับรถมัน
กั้นไม่ได้เอาขึ้นใช่ไหมไม่มี
ไม่ ถ้าที่กั้นมาผมจะมาได้ใช่ไหมล่ะ ที่กั้นไม่มี
ก็คือโล่งๆอย่างนี้เลย
โล่งอย่างนี้แหละ
เราก็เรียกว่าไปได้
ก็ขับตามกันมาครับ
ขณะที่จังหวัดนครราชสีมาเกิดอุบัติเหตุรถกระบะอิซูซุเฉี่ยวชนกับรถเก๋งโตโยต้าจนเสียหลักพุ่งชนต้นไม้บนถนนในพื้นที่ตำบลหนองตะไก้อำเภอสูงเนินมีผู้เสียชีวิต3ศพในจำนวนนี้เป็นเด็ก2รายและยังมีผู้บาดเจ็บอีก2ราย
สวัสดีค่ะ ออน MNK48 ค่ะ ขอเชิญชวนแฟน ๆ ทุกคนนะคะ มาร่วมกด subscribe ช่อง Dailynews Live-TH ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเราค่ะ อุ้งอุ้ง